สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับเตยพาแซ่บ มื้อนี้เตยพาแซ่บสิพาทุกคนมาทำผลไม้เคลือบน้ำตาลจ้า
บอกพี่น้องแล้วนะ
ยังก็
ครั้งแรก
ครั้งแรกจ้า เหตุผลที่เฮ็ดเมนูนี้ก็คือ ยังบ่ทันได้เคยกินจักเทื่อ แต่เขาฮิตมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วจ้า ทุกคนจำได้บ่จ้า ช่วงที่เขาฮิตช่วงแรกคือ แต่เมื่อปีที่แล้ว เขาเฮ็ดเกือบทุกช่องเลยจ้ะ บัดนี้เตยพาแซ่บจะมาเก็บตก มาเก็บตก หากาแบบว่า หากาไปเลื่อนยูทูบ เลื่อนยูทูบ เลื่อนยูทูบเล่นๆ ก็เห็นเมนูนี้โผล่ขึ้นมาก็เลยจัดการจ้ะ
คอนเทนต์พี่เตยนะคะวันนี้
วันนี้คอนเทนต์พี่เตยค่ะ วัตถุดิบมี น้ำนะคะ น้ำเปล่าที่สะอาดหนึ่งถ้วย โอเค แล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายขาวหนึ่งถุง 25 บาท แต่ว่าต้องใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวด้วยจ้า ถ้าน้ำตาลนะนี่ ถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดง แต่ว่าถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงนะ มันจะบ่เป็นใสๆจ้า
สีจะบ่สวย
สีจะบ่สวยถ้าเคลือบออกมาแล้ว โอเคเนาะ มาจ้ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ จ้า ใส่น้ำตาลจ้า แก๊สเขายังบ่ทันได้ติดเด้อจ้า แก๊ส เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้อันน้ำตาลของเขานี่มันติดลงไป ถ้าเฮาติดแก๊สแล้วน้ำตาลมันจะติดกระทะจ้ะ อันนี้เฮาได้มาจากอีกคลิปนึงนะจ้ะ เดี๋ยวทิ้ง
บ่ต้องทิ้งต้องเทิงหยังดอก
ทิ้งโลด เดี๋ยวเขาจะดราม่า โอเคจ้ะ น้ำตาลครึ่งบ่
เอา บ่หลายนี่น่ะ
หลายอยู่ดอก
ผลิตภัณฑ์น่ะบ่หลายปานใด
โอเคจ้ะ
ส่ำนี้เนาะ
ประมาณเท่านี้
น้ำตาลถุงนี้โลนึงนะพี่น้องเด้อ
นี่จ้ะ ประมาณเท่านี้ ครึ่งถุง โอเคจ้ะ ใส่น้ำจ้ะ บัดนี้ใส่น้ำที่เราเตรียมไว้นี่ นี่ โอเค
น้ำเปล่านะคะ
น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าน้ำกินนี่แหละค่ะ
น้ำสะอาดค่ะ
แค่นี้พอจ้ะ บ่ใส่เบิดเด้อจ้ะ
พี่น้อง พี่เตยหัวตะเคยเฮ็ดครั้งแรก พี่น้องทางหัวเราะใส่แม่สบายเด้อพี่น้อง
คนจ้ะ คน คนให้น้ำกับน้ำตาลนี่มันเข้ากันจ้า
คนอยู่ก็น้ำตาลสิละลายบ่
บ่ละเนาะจ้ะ คนให้แบบว่าให้น้ำตาลกับน้ำนี่มันเปียกไปทั่วกันเบิดซื่อๆแม่จ้า
โอเค
โอเคจ้ะ ติดแก๊สเลยค่ะทีนี้
ติดแก๊สแล้วบัดนี้พี่น้องนะ
จ้า แบบนี้แสดงว่าได้แล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเราจะมาลองกันเบิ่งจ้า อันนี้พี่เตยคือเฮ็ดครั้งแรกเด้อจ้า ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยจ้า พี่เตยมันบอก แต่สีนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้ ตอนที่เฮาราดนี่เด้อจ้า แก๊สต้องบ่ปิดเด้อจ้าเปิดเบาๆจ้าเพราะว่าจะเฮ็ดให้น้ำตาลมันบ่แข็งให้มันคงโตให้มันคงที่อยู่คือเก่า อันนี้พี่เตยเพิ่งเบิ่งของอีกคลิปนึงมาอีกทีนึงเด้อจ้า พิมพ์เข้าไปใน YouTube ก็ได้จ้า ว่า ผลไม้เคลือบน้ำตาลขึ้นคลิปแรกเด้อจ้า พี่เตยเฮ็ดบ่เป็นพี่เตยก็เบิ่งมาอีกทีนึงจ้ะ โอเคค่ะเสร็จแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะเป็นบอเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เด้อจ้า อันเทศเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้เด้อจ้าผลที่เขาได้มาก็ ล็อตแรกพังจ้ะพี่น้องมันได้ล็อตสองแต่ว่าน้ำตาลไหม
อันนี้ล็อตแรกพี่น้องมัน
มันบ่แข็งมันบ่ก่อโต
มันบ่แข็งแต่ว่าอันนี้อ่ะแข็งแต่ว่าน้ำตาลใหม่
แม่นจ้า
<laughs> แต่สิมาชิมซูเบิงจ้าแม่สบายกับบ้านได้เคยกินเนาะอันนี้กับพี่เตยเคยกินไป
ยังจ้า
พี่เตยกับบ้านได้เคยจ้ะเป็นฝีมือของพี่เตยล้วนๆแม่สบาบ่ได้เข้าไปเกี่ยวเลยพี่น้องเด้อแล้วแม่สบาจะซิมอันที่ มันเละตุ่มเปะ
มาไปจะซื้อให้ เอาว่าไปแต่ซิมเจ้าภาพ
โอ้ มันเปรี้ยวแต่มันก็มีความอร่อยอยู่ บักเงาะโอ้
มาลำไย
ลำไย
ลำไยบ่ติด สงสัยน้ำในลำไยมันเยอะ มันเลยบ่
ลำไยมันหวานเลยดอก เขาใส่หนึ่งเข้าไปแซ่บไหม อ่ะให้มันกรอบๆก่อน พี่น้อง คนแนะนำพี่น้องเฮ็ดกินบ่เนี่ยพี่เตย
หืม
คนแนะนำพี่น้องเฮ็ดกินบ่ ฮะ
ถ้าเฮ็ดกินมันจะไหม้มันสิบ่ล่ะ
พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อแม่สบาว่า
เอาสิเอาสิ น้ำตาล ใส่พอให้มันได้อันหนึงก็พอแล้ว เอา ลองหาหมากหยังก็ได้จ้ะบักม่วงกับบักลำไยบ่ได้จ้ะหาหมากหยังก็ได้มาลองมึงจากตอนหนึงก็ได้พี่น้อง มาเป็นได
ผม
ขอลองอันนี้ กรอบๆเอาคือบ่กัดกรอบๆให้พี่น้องได้ยินแน่
กัดเหล้างานนี่มันบ่กรอบ
คือได้อันนี้คือ
มิ้นแต่น้ำตาลใหม่เว้ย
โปก เอาไม่บาถือดู
พี่น้อง สนับสนุน Content พี่เตยด้วยพี่น้องนะกดไลค์แล้วก็กดแชร์เนี่ย
อ๋อเงียบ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 เชฟังเสียง กรอบอยู่เห็นว่ากันนะ
เห็นใจพี่เตยเลยนะจ๊ะ ตอนที่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนที่พี่เตยก่อนพี่เตยสิเริ่มพี่เตยก็ไปตัดหมากกันมะม่วงหาวมะนาวโหมันบ่แม่สบายกับบังดีเนาะให้เป็นกำลังใจให้แม่สบายก็ได้ว่า ขอให้ได้ล้านวิวเด้อคลิปนี้ พี่เตยก็ว่าอย่ามาดูถูกอยู่นี่เด้อ แม่สบายเป็นกำลังใจให้แท้ๆขอให้ได้ล้านวิวว่าแม่สบายดูถูก แม่สบายก็งงว่าเป็นหยังคือจังว่าดูถูกมันก็หอดดอกล้านวิวหันบ่ต้องมาดูถูก ตกลงแม่สบาผิดป่ะพี่น้องแม่สบาผิดหลายบ่เนี่ยเอา แม่สบาอุตส่าห์เป็นกำลังใจให้เนาะโอ้ยพี่น้อง
พี่น้อง
อย่าหาเฮ็ดได้พี่น้องส่วนนี้ ถ้าเป็นบักลำไยมันก็แซ่บอยู่ว่าลำไยมันหวานแล้วถ้าเป็นมะม่วงหาวมะนาวโฮนี่โอ้โหบ่แบบปกติเขาอีหยังเฮ็ดใน
บอ
YouTube นะ
เฮ็ดคือกันนี่ล่ะแต่ว่า
มะม่วงหาวมะนาวโฮนี่บ่
บ่เขาเอาสตรอเบอรี่เฮ็ดกับลูกพลับ
แล้วพ่อของเขาเขากินได้เขาสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ถึงมันสมมันก็บ่ได้สมอันนี้ เจอบอกว่า มะนาวโฮเข้าไป สมว่ามันตาสิบอล สมจนคอสั่น
กินก็บ่ได้มันเละ
แม่สบาว่าอยู่ว่าเขาเฮ็ดจังได๋เขาก็เฮ็ดกินได้ว่าเขาเอาอันบักม่วงหาวมานะโอ้เขาเอาบักสตรอเบอรี่มาได้นะโอ้ขออนุญาตกินลำไยด้วยพี่น้อง
นั่งกินมานึกมืดบักลำไยแสบสุด
กินบ่ไหว แม่ฉบับไม่รู้ว่าเขาเอาแบบ สตรอเบอรี่เฮ็ดหันมาเขาสตรอเบอรี่เฮ็ดแม่ฉบับจะบอกพี่เตยว่า อย่าเอามะม่วงหาวมะนาวโฮเฮ็ดเพราะว่ามันสิสมโพด แม่ฉบับไม่รู้เนาะ
บ่แม่นแต่ส้ม แข็งคือเขาก็บ่แข็ง ศูนย์พี่น้องเมนูนี่
เมนูศูนย์บ่
บ่แม่นว่า ให้อันเมนูนี่ศูนย์เด้ ศูนย์นี่นะคนเฮ็ดนี่นะศูนย์นะพี่น้องอ่ะซิมันอีกนิดนึงนะ <laughs> สิให้
เฮ็ดเป็นจริงเป็นจังถ่ายทุกช็อต
มาว่าแต่เปล่าเก็บผลไม้มาล้างออกลั่นๆ
ก่อนหน้านี้ แม่จะบากับพี่เตยกินน้ำยังกับกินก๋วยเตี๋ยวมาก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นร้อยกันนะมาที่นี่แม่สบาก็ว่าเอ้ยพี่เตยไปซ้ายคือบ่เห็นมาจากเทื่อเห็นตะพุ่ม <laughs> พุ่มมาบ่รู้มาโหติงยุ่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 ง พี่เตยไปยืนกิน มะม่วงเอามาแล้วโหคนเดียว ทุ่มเทค่ะนี่พี่น้องพี่เตยทุ่มเทกับคลิปนี้ค่ะพี่น้องกดไลค์กดโอ๊ยอุ้ย
แล้วก็ไปเก็บบักม่วงพร้อมไปเก็บบักม่วงแล้วมาฝานออกแล้วก็เฮ็ดดีๆแล้วก็บักลำไยนั่งปอกจนว่าเมื่อย
เป็นกำลังใจให้พี่เตยพาแซ่บนะเด้อจ้าสำหรับ Content นี้นะคะ
อ่ะฟัง คุณอ่ะ ฮะ ซิมึง
บอซิม ส้มโพดเว้ย
บ่เอาสิ อันนี้มันแข็งอยู่แต่ว่าบักมะม่วงหาวมะนาวโห่มันเละแหมมันเลยกินเข้าไปมันก็เลยแบบ
บ่สตรอเบอรี่ก็เละเนื้อแห้งนิ่มกว่านี่สตรอเบอรี่นะ
บ่
อย่าบ่เถอะเว้ยเฮ้อ เอาขอตัวลาไปก่อนซะ
นี่ว่ะ
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้ะอันเว้าอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจพี่เตยด้วยนะจ้ะ พี่เตยลงทุนลงแฮง เทื่อสิแล้วเด้อพี่น้อง
จากที่บ่เคยมานั่งเฮ็ดคลิปเองก็บ่ได้มาเฮ็ดเนี่ยพี่น้อง
เทื่อสิแล้วเด้เมนูนี่นะพี่น้องกันว่า มันส่งคำๆบ่นี่พี่น้องมันจนว่ามันสิคำบ่นี่พี่น้องคิดเบิ่งตั้งแต่กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องคิดเบิ่งแม่สามารถกินก๋วยเตี๋ยวถึงโมงอะเที่ยง
เป็นไงเรื่อง
บ่ายอุ้ย โทรศัพท์มา พี่น้องมีโทรศัพท์มาจ้ะอันคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ้าอย่าลืมกด Subscribe และก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราสองคนนะจ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจะพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
หมุนค่ะบ๊ายบาย